ค่าหัวใหม่กำลังจะถูกประกาศครับและความอันตรายและความแข็งแกร่งของยามาโตะนั้นจะถูกประเมินไว้ที่กี่ล้านเบลีเรามาฟังการวิเคราะห์ในคลิปนี้ดูครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของค่าหัวใหม่ของยามาโตะครับก็คือในตอนหน้านะตอนถัดไปครับ หนึ่งพันห้าสิบสาม นะผมมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่เราจะได้รับรู้เรื่องราวค่าหัวใหม่ของกลุ่มหมวกฟางแล้วก็เป็นได้ครับเรื่องค่าหัวคนอื่นๆของกลุ่มหมวกฟางเราเคยพูดไปถึงแล้วก่อนหน้านี้ครับตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องราวค่าหัวของยามาโตะกันบ้างครับก็พอดีมีคนถามมาในไลฟ์ด้วยนะครับผมอ่ะเราขอมาอธิบายเป็นคลิปกันอีกทีนึงนะถ้ายามาโตะมีค่าหัวนะครับต้องบอกว่าน่าจะเป็นค่าหัวแรกของยามาโตะนั่นแหละนะครับเพราะว่าแทบจะช่วยชีวิตของยามาโตะเลยครับยามาโตะนั้นก็ถูกกักขังแต่ในประเทศวาโนะนะครับไม่เคยออกไปโลกภายนอกนะเพราะฉะนั้นครับไม่น่าจะมีค่าหัวก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะเราจะเห็นว่ายามาโตะนั้นแบบเก่งเหลือเกินแข็งแกร่งเหลือเกินครับเออสามารถยันต่อสู้ยื้อกับไคโดก็ได้ครับเพียบพร้อมด้วยฮาคิสุดแข็งแกร่งอย่างนี้นะครับเก่งจัดๆโหดจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องค่าหัวเนี่ยมันจะต้องสูงมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมครับผมแต่คราวนี้มันก็ติดปัญหาอยู่ที่มันเป็นค่าหัวใบแรกของยามาโตะไงนะครับผมเพราะฉะนั้น ถึงอยากจะให้มันสูงนะเออแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงมากมายแล้วก็สูงอย่างเว่อร์ๆก็เป็นได้ครับเราลองมาเปรียบเทียบกับข้อมูลก่อนหน้านี้ครับกับพวกตัวละครโหดๆครับมีวีรกรรมใหญ่หลวงใหญ่โตครับว่าพวกเขานั้นถูกตั้งค่าหัวแรกไว้ที่เท่าไหร่ครับอย่างบิ๊กมัมนะในวัยเด็กครับผมตัวกระเปียกเลยครับถล่มหมู่บ้านคนยักษ์ไปครึ่งหนึ่งครับในตอนนั้นครับพวกรัฐบาลโลกนั้นสนใจในตัวบิ๊กมัมที่จะซื้อตัวบิ๊กมัมไปด้วยซ้ำนะครับถูกวางตัวว่าอาจจะเป็น ซี พี ซีโร่ อาจจะเป็นแบบว่าที่พลเอกได้เลยอะไรอย่างนี้นะผมเก่งขนาดนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ครับถูกตั้งค่าหัวแรกไว้ที่ห้าสิบล้านเบลีครับไคโดในวัยเด็กเป็นอาหารที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรตัวเองครับจนต่อมาเนี่ยเรียกว่ากองทัพเรือนะให้ความสนใจไคโดนะครับผมอยากจะได้ตัวไคโดมาอยู่ในกองทัพด้วยครับแต่ไคโดก็หลบหนีออกมาแถมยังสร้างความเสียหายให้กับพวกกองทัพเรือด้วยนะไคโดนี่ต้องบอกว่าเป็นเก่งจัดๆแข็งแกร่งจัดๆอ่ะ ค่าหัวแรกของไคโดก็คือเจ็ดสิบล้านเบลีครับจินเบครับในตอนที่อาละวาดพร้อมกับฟิชเชอร์ไทเกอร์ครับตอนนั้นก็เหมือนกับเป็นมือขวาของฟิชเชอร์ไทเกอร์นะค่าหัวแรกของจินเบก็คือเจ็ดสิบหกล้านเบลีครับกลุ่มหมวกฟางอีกคนนึงก็ผมแฟรงกี้ครับตอนนั้นแฟรงกี้ยังไม่ได้เป็นโจรสลัดเต็มตัวนะครับแต่ก็สร้างความเสียหายให้กับรัฐบาลโลกพอสมควรเลยแหละว่ามันสามารถชนะ ซี พี ไนน์ ได้นะครับแถมยังหักหน้ารัฐบาลโลกด้วยการเผาแบบแปลนพูตันทิ้งซะอีกด้วยนะครับผมก็เป็นการก่อวีรกรรมครั้งใหญ่หลวงครั้งใหญ่โตระดับโลกของแฟรงกี้นะครับค่าหัวแรกของแฟรงกี้ก็คือสี่สิบสี่ล้านเบลีครับโรบินครับอ่านอักษรโพนิกีฟได้ครับก็เป็นอันตรายที่แบบเขย่าโลกได้เลยนะครับค่าหัวของโรบินในวัยเด็กก็เจ็ดสิบเก้าล้านเบลีครับแฮนค็อกครับเคยออกทะเลแล้วก็อาละวาดในตอนที่สมัยยังแตกเนื้อสาวอยู่นะครับผม ตอนนั้นออกทะเลแล้วก็อาละวาดเพียงแค่ครั้งเดียวครับก็ถูกตั้งค่าหัวไว้อย่างสูงลิบลิ่วที่แปดสิบล้านเบลีครับเราจะเห็นว่าค่าหัวแรกนะครับต่อให้เก่งโหดๆนะแบบหูอย่างบิ๊กมัมไคโดเงี้ยผมบิ๊กมัมนี่แบบวีรกรรมมึงชัดมากอะ่ะความแข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่าถล่มหมู่บ้านคนยักษ์ครึ่งหนึ่งน่ะได้ด้วยตัวคนเดียวอ่ะสำหรับค่าหัวแรกนั้นครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะถูกตั้งค่าหัวไว้สูงแค่ไหนก็จะไม่เกินหนึ่งร้อยล้านเบลีนั่นเองครับพอแน่นอนครับว่าในการตั้งค่าหัวครั้งแรกเนี่ยความแข็งแกร่งมันเป็นส่วนหนึ่งก็จริงอยู่ครับแต่ที่เป็นสิ่งประเมินสำคัญในการตั้งค่าหัวเลยก็คือความเป็นอันตรายต่อรัฐบาลโลกครับการตั้งค่าหัวแรกนั่นแปลว่าตัวละครนั้นเพิ่งจะมีวีรกรรมในช่วงแรกๆครับก็อาจจะถูกมองว่าเพิ่งเริ่มอาละวาดเพิ่งเริ่มก่อวีรกรรมยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโลกมากยังไม่ได้เป็นอันตรายต่อรัฐบาลโลกมากนั่นเองนะผมค่าหัวแรกๆก็เลยอาจจะยังไม่มากสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นครับผมกรณีแรกที่ผมมองไว้กับยามาโตะนะครับว่าค่าหัวเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากหรือว่าค่าหัวนั้นอาจจะไม่ได้เกินร้อยล้านก็เป็นได้นะ จากการที่มองว่าถ้าตัวเธอเองเนี่ยถูกตั้งค่าหัวครั้งแรกนะครับแต่แฟนคลับยามาโตะอย่าเพิ่งเสียใจไปครับมันก็มีกรณีอื่นเหมือนกันครับที่เห็นได้น้อยมากครับนั่นก็คือฟิชเชอร์ไทเกอร์ครับค่าหัวแรกของฟิชเชอร์ไทเกอร์นั้นถูกตั้งค่าหัวไว้โคตรจะสูงครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบล้านเบลีครับอ้างอิงจากมังงะเล่มที่หกสิบสามในตอนที่หกร้อยยี่สิบสองนะครับตอนนั้นเนี่ยจะมีกรอบคำพูดขึ้นมาครับว่าหัวหน้าไทยกับคุณจินเบเนี่ยมีค่าหัวแล้วครับนั่นก็แปลว่าอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นค่าหัวแรกของฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้นะครับค่าหัวสูงโคตรนะครั้งแรกนี่ล่อเข้าไปสองร้อยสามสิบล้านเลยนะเพราะฉะนั้นครับถ้ามองว่ายามาโตะนั้นจะมีค่าหัวสูงๆนะฮะเออผมมองว่า rate ประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ครับอย่างเช่นอยู่ระดับสองร้อยล้านไปจนถึงสามร้อยล้านไม่น่าจะเกินนี้นะเออผมให้ว่าเต็มที่อาจจะไม่เกินสามร้อยล้านนะสำหรับยามาโตะนะซึ่งดูเหมือนน้อยไหมมันก็ดูเหมือนน้อยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางหลายต่อหลายคนนะครับก็คงจะมีค่าหัวระดับพันล้านขึ้นไปนะครับผมลูฟี่เอยโซโลซันจิเอยอะไรพวกนี้นะแต่จริงๆแล้วสามร้อยล้านนั้นมันก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าค่าหัวระดับสามร้อยล้านเนี่ยถ้าลองเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่มีค่าหัวระดับนี้นะครับผมก็จะมีอย่างโอเว่นนะครับสามร้อยล้านนะไดฟุกุสามร้อยล้านครับโซโลหลังภาคเดรสโรซ่าครับค่าหัวโซโลเนี่ยก็คือถูกปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยยี่สิบล้านครับซันจิครับวีรกรรมหลังภาคโฮเค้กครับหลังจากที่ป่วนอาณาเขตบิ๊กมัมเนี่ยซันจิก็ถูกปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยสามสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นครับค่าหัวสามร้อยล้านสำหรับยามาโตะนะผมมองว่าก็ไม่น่าเกลียดเกินไปครับสำหรับการถูกตั้งค่าหัวครั้งแรกนะครับผม ถ้าเกิดว่าค่าหัวครั้งแรกถึงสามร้อยล้านคือมันก็แบบสูงมากสูงโคตรโคตรสูงโอเวอร์แล้วก็อาจจะเป็นการตั้งค่าหัวครั้งแรกที่แม่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โจรสลัดได้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะดูดิครับอย่างโซโลโหฝึกฝนตัวเองมาแค่ไหนครับผมต้องชนะพีก้านะครับกว่าจะมีค่าหัวแบบสามร้ ร้อยยี่สิบ ล้านนะอย่างซันจิอย่างงี้เนี่ยผมต้องแบบป่วนอาณาเขตบิ๊กมัมเลยนะเว้ยรอดตายมาจากอาณาเขตบิ๊กมัมเลยนะถึงจะมีค่าหัวสามร้อยสามสิบล้านนะ เออเพราะฉะนั้นครับผมบอกว่าระดับสามร้อยล้านกับยามาโตะนะครับกับการที่มีค่าหัวครั้งแรกก็โอเคได้อยู่นะผมไม่ถือว่าขี้เหร่นะเพราะฉะนั้นครับผมสรุปนะครับผมมองไว้สองกรณีนะครับถ้าค่าหัวของยามาโตะถูกประกาศออกมาไม่ถึงร้อยล้านก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้กับการถูกตั้งค่าหัวครั้งแรกครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบสูงๆเป็นระดับร้อยล้านขึ้นไปนะครับผมมองว่าประมาณสามร้อยล้านก็มีความสมเหตุสมผลอยู่นั่นเองนะครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะเออใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกเช่นเคยครับใครเดาว่าค่าหัวยามาโตะจะอยู่เท่าไหร่จะอยู่ประมาณไหนครับผมแสดงความคิดเห็นกันมาดูได้นะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ